มึงเฮ็ดงานวิทย์แล้วยัง
ย่างละมึงอะ
ยังเลย
มึงมิดบ่
โอเคโอเค เฮ็ดถึงไหนแล้วอ่ะ
บ่รู้คือกัน
เฮ้ยมึงมีคนทักมาว่ะ
ไหน
เนี่ย ของมึงทักมาเหมือนกันไหม
โรคจิตปะเนี่ยเดี๋ยวดูหายแบบนึง
โอเคโอเค
อ่าทักมาเหมือนกันเลย
อุ้ยคนเดียวกันด้วยเหรอ
โรคจิตปะเนี่ย
เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย โรคจิตปะเนี่ยทักมาอะไรเยอะ เฮ้ยดูดิขอดูอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงทำไงดีอ่ะไปปรึกษาเพื่อนๆบ่
โอเคโอเคงั้นเราไปกัน
โอเคค่ะ เก็บของเก็บของ
ไป
เฮ้ยมึงมีคนทักมาหาเราแบบนี้อ่ะทำยังไงดี ดูดิ
เฮ้ย งั้นเราลองทำแบบนี้ดูไหม
แบบไหนเหรอ
ให้คนที่ได้รับข้อความหยุดตอบโต้และไม่สนใจ
และปิดกั้นข้อมูลของคนคนนั้นที่ล่วงละเมิด
เพื่อนเพื่อนพี่ๆหรือคนที่ไว้วางใจปรึกษาและขอความช่วยเหลือดีกว่าแก้ปัญหาคนเดียวค่ะ
ข้อความที่บุคคลนั้นส่งมาให้ และกดรายงานบัญชีเฟซบุ๊กนั้น
แข็ง ทำจิตใจให้นิ่ง โฟกัสชีวิตของตัวเอง ไม่นำคำว่ากล่าวให้ร้ายของคนร้ายมาบั่นทอนจิตใจและกำลังใจของตนเอง
ลบทิ้ง หรืออะไรอะ
คนที่ไว้วางใจ
หรือคนที่ไว้วางใจคนปรึก ที่ปรึกษาและขอความช่วยเหลือดีกว่า บอกเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวไม่คิดออก ดูดิ
เฮ้ย งั้นเราลองทำแบบนี้ดู
ดูดิเพื่อนๆพี่ๆหรือ กูบอกแล้วว่ามึงไงทำ
แข็ง ทำจิต
<laughs>